เคอาลาดีนนะนักแสดงดาราบางกอกฟิล์มนะครับ ก็ วันนี้คือไม่ค่อยได้หลับได้นอนนะเนื่องจากว่ามาดูแล ทัวร์นะทำการท่องเที่ยวนะ ฉะนั้นก็เนี่ยมานะ ผมก็ วันนี้มาแบบว่าเขาเรียกอะไรนะมาแบบว่า แบบดูสภาพ security ก่อน ดูสภาพเขาเรียกนะการ์ดก่อนนะเป็นการ์ดของนางแบบชื่อแซนดี้นะฮะอยู่ประเทศฝรั่งเศสนะฮะ แซนดี้นอนอยู่ แซนดี้ แซนดี้ looking television. So แซนดี้ you talk something from your holiday from here modeling.
Hello, bonjour.
Uh-huh.
I speak in French.
Yeah, you talk from your language.
Bah, bonjour, je m'appelle Sandy, je viens de France et je suis en vacances en Thaïlande. Et je me repose à la plage.
โอเคนะแซนดี้เป็นนางแบบนะเป็นคนเดินแบบที่ประเทศฝรั่งเศสนะ แต่ security ก็อยู่นี่แหละโอเค bye bye
Bye.
Bye.